สวัสดีครับ อยู่กับผมกับ RSG หรือ ROCKERSTAR Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Minecraft กันนะครับ โอเคครับนี่เป็นเวอร์ชัน 1.4.5 นะครับ ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนี้เองนะฮะ ก็โอเคก็ ไม่มีอะไรมาก เราก็จะมาเล่นเบื้องต้นกันดีกว่าครับ โอเคเริ่มมาดีกว่า เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ โอเค อย่างแรกครับ เราก็ต้องเริ่มตัดไม้ก่อนเลย เพื่อให้การเสียเวลาเราก็ รีบตัดก่อนที่มันจะมืดนะ โอเคครับ โอ้ไก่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  เราก็เกิดไบโอมดีนะครับเนี่ย ทิ้งเฉยเลย เราก็จะรีบเล่นกันนะครับ ไม่ โมรีรออะไรนะครับ โอเคฮะ โอเค เสียงอะไรวะ ปิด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  โอ้ normal easy ก็พอมั้ง โอเค เราจะรีบหาที่อยู่ก่อนที่มันจะมืดนะครับ พอตอนมืดมันจะเป็นอะไรที่ อันตรายพอสมควรนะครับ โอเคครับรีบ ก็จะรีบขุดหินนะ ตอนแรกผมก็จะอยู่ในใต้ดินก่อนแล้วกันนะครับ เพราะ ตอนนี้อุปกรณ์เราก็ยังไม่พร้อมเลยครับ พอเราพร้อมก็เราจะขึ้นมาสร้างบ้าน ทางบนดินกันนะครับ โอเคครับ กด ใกล้กูรำคาญว่ะ โอเค ได้ขวานแล้ว เราก็รีบตัดไม้ดีกว่า รีบ ไม้อะไรเหมือนกันหมดเลยครับ และแต่ มันจะแตกต่างสีกันนะฮะ เช่นไม้นี้จะเป็นไม้เนื้อขาวเมื่อเอามาคาบแล้ว โอเค นี่ต้นอ่อนที่ได้จากต้นไม้นะ โอเค ไม่มีอะไรจะพูด เราก็มาครับที่ขุดหิน โอเค โอเค ชาโคก็เผาเรียบร้อยแล้ว ลงย้าย crafting table หรืออะไรลงให้หมดแล้ว ปลูกคืนธรรมชาติ เราจะไม่ทำลายป่านะครับ โอเค เฮ้ย แอปเปิ้ล ตอนนี้มันโล่งนะ เผาไว้ก่อนพอเราเจอแร่ถ่านเราค่อยเอามาเผาแทนนะครับ นี่ ว้าว เจอแร่ นี่เรียกว่าแร่เหล็กหรือไอรอนนะครับ โอ้ เจอเลย โอ้แร่เหล็กนี้สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง มากเลยนะครับอันเนี้ย ก็เป็นแร่ ระดับ2ของโครนะครับ โครเนี่ยคือถ่านฮะ โอเค กดให้มันใหญ่ขึ้น โอ้ความหิวก็เริ่มลดลงแล้วนะครับเนี่ย โอเค เผาไก่ คูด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  เอาพัง โอเค นะครับดูข้างบนมืดยัง โอเคก็ มันเที่ยงหรืออะไรเนี่ย อ๋อลงนะครับจะ สักพักก็จะมืดแล้ว รีบทำอะไรดีกว่า เราก็มาทำทอสเลยดีกว่า ทอส ปัก โอเค แน่ๆคืนแรกนี่ผมก็อาจจะไป ล่ามอนเตอร์เลยนะครับ เพราะเราได้แร่เหล็กมาแล้ว โอเค เอาไอรอนก่อน โอเคครับไม้เป็น wooden plank ทำกล่อง ปึ๊บกล่องยาของ ชิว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  โอเค ขุดเรื่อยก่อนรอจนมืดนะครับเราก็จะออกไปล่า monster กัน โอเคขุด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  โอเค จากนั้นถ้าเราไม่อยากจะออกไปหาถ้ำข้างนอก หรือว่าเดินตามหาที่นี่เราก็สามารถทำขุดลงไปเอง แบบผมเนี่ยครับขุดลงหา เป็น ถ้ำหรือ dungeon อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ขุดลงไปเรื่อยๆมืดโอเค ก็ถ้า มันช้าหรือว่าอะไรเราก็สามารถ นำมาทำที่ขุดดินทำที่ขุดดินมาก็ได้นะครับเนี่ย โอเค ขุด โอ้ยขุดแล้ว ไม่เจอถ้ำเลยเนี่ยนี่เราอยู่ในวายเลยนะครับโอ้วาย38นะฮะก็ยังพอมีโอกาสเจอนะครับเนี่ย แต่ว่านี่มันน่าจะมืดแล้วเราจะออกไป หา skeleton สักหน่อยนะครับหรือไม่ก็ซอมบี้ creeper ฟันไม่หมดแหละ โอเค กันตายด้วยฮะ โอเค สักน้อย โอ้ย โอเคเดินตรงๆสักหน่อยครับ แต่ว่าถ้าจะออกหรือไงก็ ดูทางกลับบ้านของตัวเองด้วยนะครับเผื่อจะหลงทางอะไรพวกนี้ครับ โอ้ ตีแรงว่ะ เฮ้ยเจอไก่ อุ้ยไอ้ตั้นโอ้ไอ้ skele นี่ก็เป็น monster โอ้ ยิงโจมตีไกลนะครับ ส่วนซอมบี้เมื่อกี้เป็นระยะประชิดนะฮะ โอ้เจอแล้วอ้วก โอ้ได้โบมาแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่าแล้วเดี๋ยวตายครับ กลับบ้านไปฟื้นเลือดสักหน่อย regen นะ โอเค งานมาแล้ว โอเค regen เลือดเร็วๆดีวะ Hunger เป็น hunger มันจะทำให้เราหิวเร็วกว่าเดิมนะครับ โอ้ธนูปักหัว แย่ ต่อเลยดีกว่าไปล่าต่อนะเอ้ยรอ regen เลือดก่อน โคเหลือเดียวก็มาพันเลยดีกว่า โอเค สงสัยจะใช้ไอเทมเปลืองไปแล้วเนี่ยครับ ไปบูต่อ แอปเปิล โอ้โห monster นี้ มันคอยจะบึ้มนะครับระวังด้วยเหมือนกันถ้ามาข้างหลังเรามันก็เราก็อาจจะตายได้นะ นี่โอ้โหเป็นไงโอ้พลังอานุภาพมันรุนแรง ซะเหลือเกิน โอเคครับ อะไรแกะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ระเบิดเถิดเทิง อย่าไว้ตอนเช้าเราค่อยมากดนะกบนะครับตอนนี้เราดูหน้าดูหลังแล้วเอาตัวชีวิตรอด ของตัวเองไว้สักก่อน ไม่งั้นเราก็อาจจะตายได้นะครับ โอเค นี่ก็พระจันทร์ก็เริ่มลงไปแล้ว เดี๋ยวดวงอาทิตย์ก็ขึ้นมาแทนนะ โอ้ไก่ ว้าคนชอบกินไก่ ไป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  ว่าเจอเบะอาเบะ กินกัน อ๋อนู่นไงโอ้พร้อมตันเลย อุ้ย รู้ละห้ำ ลูกก็ระวังกันด้วยนะครับ มึงอีกแล้วเหรอ โอ้แม่งระเบิดไปรูเลยโอ้ พื้นเข้าสวยๆมาทำพังหมด โอ้เดี๋ยวค่อยหาดินมา ล่า monster รอบๆก่อนว่า ไป อ้าวเจอแล้ว โอ้โห หน้าตา เท่มากเลยนะเท่มากเลย ท้องเหรอท้องเหรอ อยู่ไหนอีก อุ้ยได้ยินเสียงอะไรวะ ครับ เก็บของเก็บของ โอ้ทานหมดละ โอเคเผามันไปเลยฮะ เหลือค่อยตัดใหม่ โอ้แล้วอยู่บนป่ารอบๆเลยนั่นเนี่ย ตัดเรื่องก็ระวังตัวด้วยถ้าตัดไม้ตอนกลางคืนหรือว่าอะไรเนี่ย ดูรอบๆด้วยไม่งั้น คุณอาจจะ มีตัวอะไรเดินมาข้างหลังแล้วก็บึ้มหรือไม่ก็ยิงเลยนะครับ ทำไมมันยังไม่เจอ Enderman นะเดียว นะครับต่อมาแล้วเราก็โอเคไป ดูข้างล่างสักหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูไฟหน่อยดีกว่า หาท็อตไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็นกันนะครับ โอ้ย งั้น เอาแบบ โอเค เช้าอันปุโปร เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนดิ อ้าว ตรงนี้มีโอเป็นไบโอม หิมะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจตรงนั้นกันเพื่อไปหาหมานะครับ ส่วนมากหมามันจะอยู่ในไบโอมนะครับ โอเค กระดูกก็มี โอเค กดอีกสักหน่อยเดียว โอเค งั้นพอก่อนนะครับ โอเค ไว้เจอกัน part หน้านะครับ เรา part หน้าไม่แน่ผมอาจจะสร้างบ้านหรือทำฟาร์มเนี่ย ไว้เจอกัน สวัสดีครับ